สวัสดีค่ะพี่ๆเพื่อนๆลูกดวงที่น่ารักทุกๆคนนะคะวันนี้เราจะมาทำคลิปแรนดอมนะคะเช้านี้เขาฝากมาบอกคุณว่าอะไรคลิปนี้เป็นการอ่านไพ่โดยรวมนะคะซึ่งอาจจะตรงหรือไม่ตรงก็ได้ดูไว้เป็นแนวทางนะคะอย่าซีเรียสมากเกินไปถ้าคุณอยากให้ตรงมากขึ้นนะคะสามารถทักจองคิวดูดวงส่วนตัวได้ค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะหรือใครอยากสนับสนุนช่องนะคะคุณสามารถกดดูโฆษณานะคะหรือกดคำว่าขอบคุณหรือ Super Thanks ใต้คลิปด้านล่างข้างปุ่มแชร์หรือจะกดสมัครสมาชิกนะคะจะมี50บาท80บาทและ100บาทค่ะใครจะฝากถวายดอกบัวให้พระแม่ลักษมีรอบวันศุกร์นี้นะคะทักทางไลน์ได้เลยนะคะทีนี้เราจะมาเริ่มต้น กันเลยนะคะเช้านี้เขาฝากบอกคุณว่าอะไร ฉันรู้สึกว่าฉันเจอคนที่ใช่แล้วอะคือคนที่ฉันรู้สึกว่าเป็นสิ่งที่มีค่าเป็นคนที่มีค่าเป็นความรักที่มีค่าอยากจะจริงจังอยากจะวางแผนอนาคตไปด้วยกันอาจจะอยากขอเธอเป็นแฟนอยากจะพัฒนาความสัมพันธ์อยากจะขอเธอแต่งงานหรืออยากจะใช้ชีวิตด้วยเพราะฉันรู้สึกว่าฉันมีความพร้อมแหละ เงินอาชีพการงานต่างๆพร้อมหมดแล้วขาดแค่คู่ชีวิตและฉันก็มองเธอไว้แล้วฉันก็หวังว่าเธอเองเนี่ยจะคิดเหมือนกันเธอเองจะรู้สึกต้องการเหมือนกัน ฉันอยากจะเป็นคนคอยไปซ่อมแซมดูแลเยียวยา ความรู้สึกของเธอไม่ว่าที่ผ่านมาเธอจะเจอเรื่องราวอะไรต่างๆหรือฉันก็อยากจะขอบคุณว่าที่ผ่านมาเธอเองจะเป็น ที่เธอเองเนี่ยเป็นคนที่ คอยซ่อมแซมเยียวยาจิตใจฉันในวันที่ฉันมีปัญหา ก็ถึงเวลาที่ฉันเองก็จะต้องดูแลเธอหรือคอย อยู่เคียงข้างเธอเหมือนที่เธอเคยทำแล้ว ก็หวังว่าเธอจะไม่ปฏิเสธหรือว่าจะทิ้งโอกาสนี้ไปเพราะว่าเวลาที่เราห่างกันมันทำให้ฉันรู้สึกคิดอะไรได้มากขึ้นคิดถึงเธอแล้วก็รู้สึกว่า เธอคือคนที่ใช่จริงๆพอห่างกันน่ะมันจะคิดอะไรได้หลายอย่างนะ คิดถึงเรื่องเธอซ้ำๆซ้ำๆก็เลยเข้าใจความรู้สึกของตัวเองมากขึ้น มันผ่านการไตร่ตรองแล้วก็พิจารณา มาอย่างดีแล้วแล้วก็รู้สึกว่า ไม่สามารถที่จะ เปลี่ยนใจหรือว่ามองคนอื่นได้จริงๆมันเหมือนถูกล็อกหัวใจไว้แล้วอะเพราะฉะนั้นเนี่ยชีวิตฉันเนี่ยแหละต้องมีเธอแม้ว่าเราจะทะเลาะกันบ้างไม่เข้าใจกันบ้าง เคยงอแงใส่กันบ้างเหมือนบางครั้งก็เป็นคู่แข่งกันเลย แต่ว่ามันก็มีความสุขที่มีเธอเพราะว่าความสัมพันธ์มันก็ต้องมีงอนกันบ้างมีทะเลาะกันบ้างแหละ แต่ตอนเนี้ยที่ผ่านมาฉันอาจจะไม่ได้เป็นฝ่ายยอมไงแต่ตอนนี้คือยอมก็ได้ เพราะว่าถ้าจะปล่อยให้เธอเป็นอิสระฉันคงจะยอมรับไม่ได้อะ คือ ต่อให้เรางอแงทะเลาะกัน แต่เราก็ยังมีกันอยู่ มันไม่ได้เป็นการทะเลาะที่ รุนแรงอะแต่มันเป็นอะไรที่น่ารักนะสำหรับฉัน แค่เธอไม่ทำร้ายฉัน ไม่ทรยศหักหลังกัน ความสัมพันธ์นี้มันก็เป็นความสัมพันธ์ ที่ดีมากๆแล้ว เพราะฉะนั้น ฉันไม่มีทางปล่อยให้เธอไปไหนแน่นอน ฉันจะดึงรั้งจะยื้อความสัมพันธ์นี้ให้ถึงที่สุด จนเราเนี่ย ได้ใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันนั่นแหละ เพราะฉันก็เชื่อนะว่าการมาเจอกันของเรามันคือพรหมลิขิต คือการทำบุญร่วมชาติตักบาตรร่วมขันอย่างที่เขาชอบพูดกันนะ ฉันก็เชื่อว่าเรื่องราวของเรา การที่เรามาเจอกันนะมันก็ต้องผ่าน การทำบุญแบบนี้มา ฉันเชื่อว่าการที่เจอเธอมันคือพรหมลิขิตนะ นี่คือสิ่งที่เขาฝากมาบอกคุณนะคะ เลขจะมีเลข3นะ เลข9 เลข61 เลข11 87 69 53 34 46 29 79 14 32 50 25 นะคะ ทีนี้เรามาดูธาตุหรือราศีนะคะ ของคุณหรือเขากันบ้าง ราศีธนูค่ะ ธาตุไฟเมษสิงห์ธนู ราศีมังกร ธาตุลมเมถุนตุลกุมนะคะธาตุดินกันย์พฤษภมังกร วันนะคะ วันจะมีวันพุธ วันศุกร์นะคะ วันจันทร์ วันพฤหัส วันอาทิตย์นะคะ จากที่เราเห็น ทีนี้เรามาดูว่าทำบุญเสริมดวงความรักของคุณนะคะ กับเขาควรจะเสริมบุญด้วยอะไร ใครเลี้ยงกุมารนะคะ ดูแลดีๆนะ บางคนขอพรเรื่องลูกเรื่องบุตรนะคะ ก็ขอกับกุมารได้เลยนะคะ หรือใครนะคะไปขอพรเกี่ยวกับเรื่อง การคุ้มครองนะคะ เตือนภัยทำมาค้าขายนะคะ ก็ดี ขอพรเกี่ยวกับความรักเรื่องคู่นะคะ พระกฤษณะกับพระแม่ทารานะคะ จะทำให้ความรักของคุณเนี่ย มันเป็นความรักที่ ยืนยาวดูแลซึ่งกันและกันนะคะ แล้วก็เหมือนได้รับการปกป้องนะ แล้วก็ขอพรกับพระศิวะนะคะ ให้ความรักของคุณเข้มแข็ง ใครจะขอเรื่องของการงานการเงิน ความพ้นทุกข์ การหายเจ็บป่วยหรือเรื่องสุขภาพนะคะก็ขอได้เช่นกัน นะคะ แล้วก็เปลี่ยนเบอร์มือถือนะคะ เปลี่ยนเบอร์มงคล เผื่อดวงของความสัมพันธ์จะดีขึ้น เลขเกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์นะคะ เลข3 43 36 นะคะ แล้วก็ 87 ค่ะ ประมาณนี้ ส่วนใครที่อยากรู้เรื่องราวเพิ่มเติมนะคะ คุณสามารถทักช่องคิวดูดวงส่วนตัวได้ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้า ขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีของคุณนะคะ ปังๆ เฮงๆ ร่ำรวยร่ำรวยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย